ต่อแล้วเพิ่นว่าเอามาปลูกโลดข้างดูนั่นเพิ่นว่า เอามาปลูกไว้ให้ ไผอยากก็มากินน่ะนะ
อืม
เออ
ชาวบ้านอยากก็มากิน
มากินบ้านใดบ้านก็มากิน จักหรอบ่
ไอ้หยังคือบ่อั่นปลูกไก่ก็นั่นอยู่
จักข่อยว่าปลูกพี่เด้นี่ข่อยว่าให้ปลูกพี่
ยับเข้าไปในพูน
เออ
มันมอโพดเท่านี้กัง
เพราะข่อยว่ามันมอข่อยว่าให้ปลูกแถวนี้
ยับเข้าไปในพูนเพื่อมันล่มพาดอันถนน
เออข่อยว่าจังซั่นล่ะ
ยับเข้าไปในที่ล่ะ
นี่ข่อยว่าให้ปลูกเลาะนี่จังซี่โน่นจังซี่นี่โน่นจังซี่เพิ่นหันอยากใส่แต่หนทาง
ทั้งพูนปลูกง่ายหรอบอก
กาเขาครึ่งใหม่ตัวนี้ก็ใหม่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
มันใกล้หนทาง ยับเข้าไปในอีก
มุ้ยไผกล้ามากึ่งไม้ดอกอยู่นี่ นั่นแล้ววางหั่นแล้ววางตีนเจ้าหั่นล่ะ
นั่นล่ะ
เออ
จะสุมาปลูกแม่ใกล้ถนนหลายนั่นล่ะ
เพิ่นอยากใส่แต่ทั้งซี่
ยับเข้าไปใน
ก็ไผ่เนี่ยมันสิใหญ่มันสิใหญ่ไปเรื่อย
ก็นั่นล่ะ
เออ
ยับเข้าไปใน อันทั้งอันยายนางปลูกหรอบอก ปลูกมาแตะพุ่น
บ่ได้ปลูกเพราะว่ามันต้นไม้มันสูงต้นไม้ใหญ่
โอ้
เออ บ่หน่อไม้ใหญ่มันสิบ่
เอองามบานนี่
เออ
เออปลูกจังสั้น
นั่นล่ะเจ้าข่อยว่าให้ปลูกหิม
อย่ามาแหะทั้งพี่ ให้แหะเข้าไปทางในนะ
เพิ่นน่ะอยากแห่มาแต่ทางนี้เด้เดี๋ยวนี้เออ
ให้มันแพอยู่พุ่น กินกับกินน้ำกันอยู่ดอกเว้าว่าให้มันไกลถนนแน่นะกัง
ว่าเที่ยไผก็อยากก็มากิน จักหน่อย
เออให้อิ๋วว่าจังสั้นล่ะเออ
แม่นความข่อยอีหลีเด้แม่นความข่อย
ตรงตรง เออ
เพิ่นอยากว่าใช้ได้จังซี่โอ๊ยเป็นบ้า
สั้นตรงตรง เอออย่าให้มันเอ็นเข้าทางในเออให้มันตรง
บ่ตรงก็ได้ บ่โน่นโน่นโน่นก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันบ่ค่อย
ให้มันแน่นแน่เออ เออ อันนี้ก็ต้นไม้อบตนะนี่
เออของเขาม่วนนี่จะว่าข่อยว่า
อันนี้ของอบต
เออของเฮานี่
เออ
กกกอ กกกอแน่กกกอจะไปทางในคือกัน
อันมันสิมาอันนั่นกันกับอบต
ของเขา
เอาทางในพุ่นเออ
มาทุกมื้อนั่นบ่ได้มาปลูกนำเขาเจ้า บ่รู้จัก
อันชายลงเฟซน้ำบ่เย็น
วิดีโอแล้วอ้ออันนั้น
วิดีโอบ่
เออวิดีโอกับ YouTube
นี่ข่อยน้ำอยู่บ่
มีนั่นแล้วนี่ เฮ้อ เจ้าว่าข่อยว่าบอกเจ้าว่าปลูกซอยตัวน่ะ
น้อยกับบักน้อยพุ่นแล้ว
น้อยไผค่าล้อมหัว
ล้อมหัวไก่มันมาปลูกข่อยบ่มีแห้ง
แม่นบ่ เอามานี่ตัวหนึ่งนี่มาพี่ว่านี่มองนี่ตัวหนึ่ง
ให้บักน้อยปลูก
อืม วางหันนี่จะปลูกกกกอวางหัน
น้อย อีอ่อนบ่ทันมา
อืม นั่น
ห่างกันเติบ
เออห่างกันเติบซ้ำนี่ล่ะ
ห่างกันเติบยัดสู่ให้มันทีก็ไผ่น่ะเออ ห่าง
ก็ไผ่อันนี้มันมีหนามมันอันบ่ใหญ่แฮงปานใดดอก
บ่มีหนามก็ไผ่สั่งไผ่
บ่แม่น
ก็ไผ่หวาน
เออก็ไผ่หวาน
ไผ่หวาน
ข่อยเอาออกจากสวนน่ะนะ
เออ บอกอบตเขาละบอก
บอกแล้วบอกน้ำพยาวัดแล้ว
เออคันบอกพ่อใหญ่วัดน่ะบ่มีปัญหาดอก
แต่ว่าดูปลูกเขาไปปลูกแล้วว่า หาไปปลูกโลดแล้วว่า
ปลูกใส่ดินหลวง
เอาก็ปลูกใส่ดินหลวงตัวหมูจังได้กินน้ำเนาะ
ก็แล้วแต่บอกก็เจ้าแล้วบ่เป็นหยังแต่ว่าบ่ทันบอกเนี่ยอย่ามาปลูก
เออ บอกแล้ว
เออ
เออ แล้วว่าไปปลูกโลด มีหยังขนไปปลูกโลดแล้วว่า
ปลูกแตะกอไผ่นี่ก็บ่แห้งแล้วล่ะบ่ต้องมีแนวว่าปลูกอีกดอก
มีอยู่
อันนี้ก็อบตเขาก็ปลูกแล้ว
ปลูกข่อยปลูกแนวกินข่อยนั่น
เออ
เขาเจ้าว่าได้ปลูกแนวกินดอก
อันบาดนี้อัน ลำมันนี่ตัดใส่ได้อยู่
ได้พะอยากตัดก็ตัดได้เลย
ใครอยากตัดก็ตัดได้เลย
เออ
กินได้เลยเออ
กินได้เลย
ขอบอกไว้ยังสั้นใส่อยู่
เออก็วางสั้นแล้วอย่างนี้
เออ
เว้ย เอามาปลูกเป็นของรัฐบาล
เออ
เออ
ของหลวง
ของหลวง เพราะว่าหน่อไม้ข่อยมันบ่อึดนะคันสิไปปลูกอีกกัน ไผอยากลูกหลานอยากไผบ้านใดก็มากินได้นะ
โอ้ยพอดีล่ะมาวุ่นวายอยู่แถวหน้าข่อยล่ะ
<laughs>
มาอันนั้น โม่ใจสิบ่จอดเป็นแถวโหเว้ยมาตัดไปกิน ห้วยแบบนี้
มันหลวผู้อยู่ใกล้เด้ติ
ห้วยผู้อยู่ใกล้มันก็บ่ได้
ว่าได้กินล่ะติ
เว้าแนวนี้เนาะมันอิสระ
เอามาพี่ ไปเอาล้อมาล้อ
บ้านน้ำเกี้ยงน้องย่อก็มากินได้ด้วยกัน
ก็สิได้กินตัวของผู้ใดมาพ้อหนอมัน
โย ผู้อยู่ใกล้ก็เลยสิบ่มีหยังดี
เออบ่แม่นจังซั่นเด้ผู้อยู่ใกล้ก็มาก่อนหมู่ติล่ะ
อ้าวก่อนหมู่ก็มานักเสื่อมลูกบ่ทันหมู่นั่นแหล้ว
<laughs> เอาบักกอมานำนี่บักกอมาปลูกวางนี้
เขาเอาไปกินก่อน
เออ
เออ
นี่โน่นนี่เออ
ปลูกแนบทั้งดอนหุ่นมันจังแม่นแนว
เออ
อย่ามาแนบทั้งถนนใกล้ถนนมันล่มพาดถนนบ่มีผู้มาตัดเด้
บ่มีไผแล้ว
ผู้อยู่ใกล้นี่สิให้ผู้อยู่ใกล้มาเฮ็ดบ่แม่นแนวเด้เว้ย
บ่ใหญ่ปานนั้นดอก
ว้ายลำเทือมันใหญ่ก็เป็นได้นาง
แม่นบ่
ว้าย บ่ตัดออกให้เด้
กินแต่หนอมันเท่านี้เนาะ
ว้าย <laughs> แนวมันสำบายกินแตะนอท่อนเด้ทั้งนี่
เออ
เออ
กินแต่หน่อมัน มันสิบ่สูงแนวนี้นะต่ำๆแบบคืออยู่เถียงข่อยนะ
ดี คันมันตำดี
เออบ่สูงส่ำนั้นหมายถึงไผ
เออโอ้ยงามจังนั่นแหละปลูกจังสั้นละ
ปลูก ไปเอากกอมาบัดนี้ ปีนขึ้นนี่ปลูกต้นหนึ่งหัน ต้นหนึ่งหัน
ไปมาจะใส่กกอ
ข่อยไปดงไปกายนี่ข่อยไปกล้า
อัน บักกอ
บักกออันนี้เฮาขัวกินน่ะนะ
บักกอลักบักกอกินได้
เออ ข่อยกล้าไว้
โอ้
ข่อยเอามาปลูกแล้วเทื่อนึงอยู่ห้วยนั่น อัน กระรอกนั่นกระต่ายนั่นกระรอกน้อยๆนั่น มันจกกินเบิด
มันหวาน
มันขวดกินเออ มันหวาน ข่อยเลยเอาเฮ็ดแบบไม้บัดกล้าไว้บัดนี้ แต่กี้ว่าสิเอาไปปลูกไว้ห้วยพุ่นละหน้าเจ้าของพุ่นน่ะ
เห็นคนมาดึงออกบัวเขาเจ้าเนี่ยนะ
โอ้ย
อ้าวแล้วเทื่อแม่หิวบ่เห็นเหตุจังไดล่ะ
เขาสิดึงไปปลูกใหม่ติ
เอ้า
เขาก็ ขี้คร้านกลเนี่ยคน
มันบ่เป็นทาด้วยเว้ย
นอก
เนาะ
กลหน่อยนี่ตอนหนึ่งตอนหนึ่ง ว่าปลูกไว้ไกลไม่อิ๋วดอกไม่อิ๋วจังบ่ได้ไปไกล ยอกมาแล้วก็หักเอาหักเอาโลด
แต่ว่าหังแนบทั้งดอนยาสุมาแนบทั้งที่ ให้ปลูกอยู่แต่ว่าหังแนบทั้งคุณ
โอ้ผู้ซอย คน
เอาก็โยมาให้ตัว
ผู้ช่วยผู้ช่วย นั่นแหละพวกก่อนนั่น ก็บักอันบักอันนั้นนั่นบักต้องนั่นบักต้องก็สิเอานี้ไปน้ำ หิมมันนี่ล่ะสิล่อไปพุ่น
อันนี้ต้นดูบอกของเขาหรือต้น
เออเอามาให้ ตัวนี้ว่าบ่เป็นตางามเดี๋ยวบ่งามก็งามเฉยเลยเนาะ
ก็ยา เอาใส่โหลดมันได้เอามาล่ะ
เอาใส่มันเบิดนี่
มันเลือกอยู่นี่บ่ได้
อันนั้นเป็นปลา สนุกกินสนุกอันนั้นนะเจ้าค่ะมันอยู่ไกลกะว่ามันขึ้นเจ้าเห็นอยู่ นอ หักเอา ซับเอา เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ตัวอย่างนี้อยู่ไกล เพราะยากลางว่าเอามาปลูกไว้ให้แม่อิ๋วกินนี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
ผู้อยู่ไกล
อืม
เพราะว่าเฮาอยู่ไกลเฮาสิเห็นไวเด้
แม่น
นอมันขึ้นนี่ ปีหน้านี่ก็มีนอเด้นี่
มันเกิดเร็วอยู่
เออ
หน่อไม้แนวมันเร็วอยู่
นอมาเออ
มันบ่คือหน่อไม้แนวอื่นดอก
เออ
มันหก
แต่ว่าปกติถ้ามีน้ำหลายๆนั่น
คันหน่อไม้แนวบ่หกพ่อมาปลูกอยู่
เอาอันนั้นมาให้เราหน่อย เอา
เอาหยัง
กกอันนั้น
กกหยัง
เบี้ยอันนั้น
เบี้ยหยัง
เบี้ยอันกกกอ
กกกอตัวใด
เบี้ยนั่นเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยแม่นเบิดนั่นเออเออ
นี่บ่นะ นี่บ่
เออเออ
กกกอ
กกกอกินหมากกินหน่วยขัวกิน อะ ย่างขึ้นไปหั่น เอาสันเอาขึ้นทั้งหลังมันที่น่ะ
กกกอ
วางทั้งหลังมันน่ะ
ให้มันสลับกันกับกอไผ่กับงามนี่กกกอ ให้มันสลับกัน
เสร็จแล้ววางหันมีหม่องปลูกว่าเฮ้ยนั่นน่ะ
มี สลับกันนะกัง
เออเออนั่นน่ะว่างหั่นล่ะ เออ
บ่
หกกับปลูกตัว
บอนดินว่างเด้ บอนดินว่างขึ้นไปจักน้อย
ขึ้นไปสิ
ขึ้นไปก็กอให้มันอยู่ในดอนเออ อย่าให้มันอยู่หิมหน้า
ให้มันอยู่วางนี่นะ เพราะว่ามันสิต้นใหญ่
เพื่อ มันใหญ่ น่ะนะ
เพราะว่ามันให้
เอาขุดบอนดินว่างน่ะเออ
นั่นเออนั่นล่ะ
นั่นละ มันงามเองมันดอก
เออใส่นี่ล่ะใส่หันก็ใส่บ่เป็นหยังดอก
งามผล
เพราะว่ามันเห็ดเกิดนะประธานนี่เห็ดกอ
โอ้
เออเจ้าข่อยยังมาปลูกไว้นะ
โอ้ยอีหลีบอก
เออ
ไว้คือดีเถอะเว้ย
มีเห็ดกอเด้หอยเห็ดกอเห็ดอะไรแม่นเบิดเด้นี่ ใบมันขูลงมานี่ก็ว่าข่อยว่าจะให้ปลูกบ้าง
คืออีหลีบอก
เออ ได้กินหน่วยมันพร้อม เห็ดออกพร้อม
มันจังสีสูงเนาะ
บ่สูงดอกคันมันบ่มีอันบ่สูงแฮงเท่าก็ซ้ำต้นธรรมดานี่ล่ะ ที่ข่อยไปดงข่อยไปเก็บมาขัวไป
เออ นั่นละนั่นละ
นี่เอาไม้มาในบ้านนี่
เอาหยังอีกหยังก็
เพิ่นว่าอย่าได้ตองงามๆเจ้าของเอามาบ่งามก็ปลูกแม่นบ่ซุแนวนั่นน่ะ
โอ้ บ่ได้เลือกอันงาม
เออ เรื่องไว้หั่นเลย
อันนี้งาม
เออ โยนลงมาเลย
ก็กอยังสองเด้อเนี่ยกลาง
เอออยู่เสียแล้วอันนั้น
สอง
เอามาจืนได้บ้าง นี่มาเท่าเนี้ย โยนเข้าไปอึ๊บ <laughs> งุนพอดี
ตาเป็นระยะ
อันนี้ว่างก็กอขึ้นไปหั่นน่ะก็กอซะก่อน อ่ะ
ก็กอใจซะก่อนสองตัว
มันว่างหั่นน่ะ วางทางในก็ได้นะวางทางในนั่น ย่างเข้าไปเลย ก็กอบ่ใส่น้ำ บ่ใส่น้ำบ่เท่า
ใจก็ตักเอาอยู่หนอง
น้ำอยู่หนองมีอยู่
ของสิมาด่ากันกับกงใหม่อบตเขา ทางผิด
โอ้ยเพิ่นจะปลูกได้ทั้งทึ่ง
ให้มันอยู่ทางพุ่น ของชาวบ้านเออ
มันกกอีหยังล่ะเนี่ย
อันนี้กบเกิดเอง
เออ
ท่าน
กินไม่ได้
กินบ่ได้เฮาก็บ่เอาไว้ ไม่หิวก็สับออกอยู่
อืม
ว่า กกใหม่ก็เจ้าห้อมใหญ่ห้อมติด
อืม
มันติดฝน
ห้อมสิติดเออ ว่าเนี่ยเอาอันใหม่มาเสียบอีก
เอาใหม่มาเสียบ
เออเอาใหม่มาเสียบอีก ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ยฮ้อนแดด แดดแล้วค่ะ สวยสิแล้ว
สองต้นเด้อ
คนมา
อ่ะสองต้น
เออสองต้น อึบ คือไปจังสัน
เออบอนดินว่างเราไปปลูกบอนดินว่าง
เออ เอาเฮ้ยอะเรียกเราบ่ เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ
เหยียบกันค่ะ
ห้อยมันสิชัดใส่ตากันเด้อเนี่ย
ตากันเลย
ตาบอดดิเนาะ
เหยียบบ่ได้เด้บอนมันจืด
อ่ะ ยื้อเอายื้อเอาถึงอยู่
มันสูงเดี๋ยวเราก็หัวสัก
ย่างว่าโดด
มันจืดดิ
มันก็อย่าไปที่มองมันมีน้ำจักอยู่ตัว
มันก็มีน้ำเบิดนั่นแหละเฮ้ย มันก็มีน้ำหมดแล้วแหละพี่อ้าว ตอกลง ก็ไฟนี่ ปลูกนี้
เหยียบสบายอยู่เพราะว่าฝนตกดินมัน
เออว่าฝนตกก่อนแล้วจะว่ามา นี่ปลูกก็ไผ่ไว้นี่บัด ไว้ว่างนี้
กกอย่างต้นหนึ่งได้กัง
เออให้ปลูกว่างมองขึ้นได้นี่แหละแถวนี้แหละ
ก็เกือบขาดนี่
เกือบขาดตัวเก้าน่ะบ่ โอ้จะเอามาหยัง
ด้วยสิตายหาเงินได้ยังบ่ซื้อให้เขาใหม่
<laughs> เอาคู่มาตักน้ำอีกนี่
บ่า
ปลูกว่างโน่นๆนี่เฮ้ยนี่มองนี่
เงินบ่อึดบ่
เออนั่นล่ะเออ
บ่แม่นปวกจอหรอบ่
เอาเครือใบออกเนี่ย
อยู่ธนาคาร
อีหยังก่อ
เงินบ่แม่นปวกจอเบิดละบ่อยู่ธนาคาร
จอบ่ได้ดอกเขาเอาไว้ดีอยู่ <laughs>
เว้าน้ำพวกมีเงินนี่มันยาก
เออ มันยากเนาะ โอ้มันมีเกือบก็ยากเนาะ
ยากหลาย เว้าน้ำพวกมีเงินนี่บ่อยากเว้านำ
วางนี่มันห่มมาทางนี้เขาต้องไปปลูกวางหันไว้ พวกกอน่ะนะ
กุกก็เอา
เอาไปไว้วางจังสิ นี่พวกแดงมันบ่นี่
กกแดง
พวกแดง
กกแดงมันเอาออกจากหนทางบนนี่ตะกี้กกแดงอยู่นี่มันละโยไปทุก
โอ้ยโยไปบ่ให้มันตาย
ลางอันมันก็บ่ตาย
อืม
ตัวใดมันบ่อยู่มันก็บ่ตายตัวใดมันอยู่มันก็ตาย ของรถเนาะ
อืม
เหล็ก
อืม
ก็โพดเกินไป เหล็กหว่า
อืม นี่เด้อต้นหนึ่งเฮ้ย มากอมาแกนี่เอาไปด้วยนี่ให้ค่อยซื้อไปบ่
เออให้เจ้า แม่งไปบ่ได้แล้วน้ำ
ค่อยซื้อขึ้นไปได้หรือบ่ โอ้ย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 ตายอีหลีหรอกทำไมแน่ง
บนดินเหนียว มันเหนียว
มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว นี่เด้อผู้หนึ่งปลูกปลาซอยเด้อบ่เบิ่งนี่ อยู่รอ
จังใด
ฮะ
อันว่าอัน
ว่าหยัง
เว็บอยู่
โอ้เรียบอยู่
<laughs>
<laughs> อีว่ามันนอนบ้านบ่ให้ไปไส
อันนี้มันหยัง
จักเด้
อันนี้วะ
<laughs> จักแนวใด มาทางพี่ อุ้ยร้อน นั่น สะท้อนแสงสะท้อนแสงนี่ สะท้อนแสงเข้าห่มก่อนฮ้อน ฮ้อนมากมาย
เขาซ่องใดเนี่ย
ฮะ
ร่วมกับซ่องใด
ยายลีพาเพลิน
ซ่องหยังก็
ยายลีพาเพลิน
อ๋อยายลีพาเพลิน
ใช่
อืม
ซ่องคอยนี่แล้ว
อืม
มียายลีพาเพลิน
เขาใครอยู่
เออพิมพ์เข้าไปเลย
อืม
สิเห็น
อืม
เห็นไหมยายอิ๋วพาเพื่อนพร้อมเลย
อืม <laughs>
<laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดล้อมหัวเอาเหล็กเอาอันนั้นนำตัวนี้ คือได้เสางามเนี่ย
จ้างเขาเลย
โอ้พา
ดินเจ้าของ
โอ้โอ้นี่
นี่เด้ ไม่เจ้าของ
เออ
มันล้มทับหน้าเฮา
เพิ่นน่ะ หน้ามีอิ๋วด้วยนี่เด้อ
เลื่อยออกนะ
เออ
เลื่อยออก มันอยู่ดินเฮา
แม่น
ให้หน้าเฮามันเต็งของเฮาเบิด
เออ
เฮาก็เอาออกตัว
เอาออกเรียบร้อยเนาะ
เลื่อยเป็นหลักหัว
เออ
พาเอา
งามปานยัง โอ้มือดังแห้งๆนั่นบ่
อืม
จะให้ไผเฮ็ดให้
ไพบูลย์
โอ้
ไพบูลย์แปลน
โอ้โอ้โอ้แม่นแล้ว โอ้ยเหงื่อแตกแล้วสวยล่ะว่าท่านแล้วอยู่
บ่แล้วง่ายหรอก
ว่าแล้วง่ายแล้ว
ปลูกต้นไม้
อืม
ครับต้นไม้เขาน่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาอบต.นี่ต้นหนึ่งของเขา
อยู่ไสใหม่บ่แม่นต้นนี้บ่ นี่ว่าต้นนี้บ่เนาะต้นหนึงนี่อิหยัง แม่นอยู่บ่บ่แม่นเนาะ
แม่นเหรอเนาะ
ต้นอีหยังนั่นนี่
ต้นดู
โอ้ต้นดูให้แม่นบ่เนาะต้น
นี่ อันนี้อัน ดอกคูณ อันนี้บักขามป้อม
โอ้ต้นนี้ โอ้ย
บ่แม่นยังไงข่อยอันนั้นน้ำกระเจ้า
บ่แม่นบ่แม่นบักขามป้อมบ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นจังได
บ่แม่นต้นนี้บ่แม่น
บักขามป้อม
ต้นนี้ก็ดอกคูณแม่นอยู่
นี่บักขามป้อม
เออต้นนั้นบักขามป้อมต้นนี้บ่แม่นของเกิดเอง
เออ นี่บักขามป้อมมีสองต้นนั่นต้นคูณ
เออนี่บักขามป้อมนี่
เออขามป้อม
ต้นนั้นบ่แม่นนั่นแม่นอยู่บ่แม่น
แม่นเหรอเนาะ เห็นเขาปลูกอยู่หน้าพ่อใหญ่บาดปลูกอยู่
เออ อืม
แล้วว่าต้นบักขามป้อมเด้อไม่อิ๋วแล้วว่า
นี่ต้นหนึ่ง เออ
เออ
ข้อยว่าจะมาปลูกอึดแถวบานแม่นอิ๋วบาน
บักขามป้อมข่อยก็กินสม
แม่นนั่นแหล้ว <laughs> เก็บขายพร้อมแล้ว อยู่ใกล้ป่านนี่ก็ไผก็ว่ามีพร้อม บักกอก็มีพร้อมบ้าน เฮ็ดนี่ก็ ข้านเก็บไปแล้ว10 ต้นไว้บักกอ กล้าหลายอยู่มันได้10 ต้น
ได้ก็บ่งามปานใดค่ะ
หึ
ต้นบ่งามปานใด
บ่มันเพี้ยนยากเด้มันเพี้ยนยาก
แม่อิ๋วว่า มันเป็นตา
เออ
กกอนี่เป็นตา
บ่ เพี้ยนยากยังว่าข่อยเวียนเอาหลายเที่ยละ แต่กี้ว่าคุยไปปลูกซ้ายไปปลูกส่งหวยเขาว่าเขาสิ หลอกห้อง พอถ้าเขาเจ้าเฮ็ดแนวนี้แล้วโอ้ยข่อยละคิดออกเลย
ลอกปีใด เส้นกันเบิดละบ่
ฮะ
เส้นให้เขาเบิดละบ่ตกลงกันละบ่
ข่อยตกลง
ลอกคู่ข้องน่ะ
ข่อยตกลงแล้วแต่ว่าเขาบ่มีไผมาเฮ็ด เพราะว่า
แต่ว่าอันบอนพ่อใหญ่เตี้ยก็บ่ทันเฮ็ดบ่แม่นหรือเฮ็ดล่ะ
ทั้ง บ่ทันได้เฮ็ด
แน่ เขาคือตัดไม้ออกกันสนั่นอยู่
เออ
ไม้หิมไห้หิมหน้าเขาหิมข้องหิม อัน แม่อิ๋วก็บ่บักฟากหวยมันตกลงอยู่บ่บุ
เอา
ฟากหวย
ฝากหวยมันเขาบ่ตกลง
เออเขาบ่ตกลง เออ
อยากได้เด้ ข่อยอยากปลูก
แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดมา คอยได้ยินเสียงรถมันอยู่หุ่น
มะม่วงหิมพานต์ จะปลูกแล้วบ่มะม่วงหิมพานต์มาเพิ่น
อยู่หุ่นบางม่วงหิมพานต์ยายอิ๋วยังบ่ทันปลูกเด้อันเจ้าเอามา
ว่ามันสิ คือน่านปลูกแท้
มัน
เลาะน้ำหิม
จังว่าอันเขาล้อมหัวบ่ทันแล้วบาดนี้ว่าถามอีหนูอ่อนว่ามันสิเอาใส่ใส่ มันว่าสิเอาไปปลูกทั้งกกอกพุ่นเขาผันวานเขาอยู่ คันบ่แลก
เฮ้ยหนีไปโลดแล้ว
บ่
หนีไปโลดเด้หนีในมัน
คัน แท้มันน่ะ คันแท้ใหญ่ๆมันน่ะหรือสิเอาไปใส่ส่งกกอก
ข่
คันแท้ใหญ่บ่
อยว่านำบ่ นี่เด้เลาะ เลาะนี่
เลาะนี่พ่อใหญ่เตี้ยก็ปลูกเด้
ต้นบ่สูงเด้ เออนั่นล่ะต้นสูงนี่เอานี่บ่สูง
แดนกันก็แม่อยู่
นี่เด้หิมมันนี่ นี่มองโคกๆนี่
ย่านี่อ่อนว่ามันสิเอายูคาใส่
บ่เกี่ยวกันกับยูคา
บ่
ยูคามันสิสูง ตัวนี้มันเป็นภูมิจะเห็นอยู่ต้นของข่อยน่ะ
โอ้อันนี้มันเตี้ย มันเป็นภูมิของข่อย
เออเป็นภูมิ
มันเป็นภูมิแบบว่ามัน
เออ แบบว่าซับกันน่ะนะยูคา ม่วงหิมพานต์ยูคาม่วงหิมพานต์นะ เลาะเลาะไป จนสุดหอดทางพุ่น ว่ายางขี้ลายได้จัก20 ต้น
เนาะ ต้นละหลุมละ2 เมตร
คันว่าอันนั้นย่านเขาเจ้าว่าเขา ย่านหมู่เพิ่นสิเก็บนำบ่มีไผเก็บนำดอก ปลูกแม่นคือข่อยว่านี่ เออไผอยากเก็บเข้ากันจอบเฮาอยู่ไกลเขาก็เก็บ ปิดจะปิดซะก่อน มันโดนแล้ว สวัสดีค่ะ ปลูกไม้เด้อมื้อนี้เด้อปลูกป่า แม่นี่พาเพื่อนก็แม่ยายอิ๋ว ใช่ละอยู่ใส่เนาะบัดบ่แม่นทางนี้ อ้าว
ก็เป็นทาง
ต้องเฮ็ดจังซี่เนาะแม่อิ๋วเนาะ
อืม
ต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่แล้วเห็นเจ้า
อืม
มีรีพาเพื่อนก็มีอิ๋วปลูกไม้ซอยกัน ปลูกป่านะคะ มาเด้อมาปลูกป่า สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์แน่เด้อค่ะ เออ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งผู้ที่ส้ม สิปิดนะบัด